สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงละครเรื่องที่มาแทนตะกรุดโทนนั่นก็คือสารวัตรใหญ่นั่นเองนะครับสารวัตรใหญ่นะครับเป็นละครน้ำดีเกี่ยวกับตำรวจนะครับสะท้อนมุมมองของการเป็นตำรวจดีนะเป็นละครรีรันที่นำมาเล่นให้ทุกคนเนี่ยได้ดูอีกครั้งหนึ่งมีบางกระแสนะครับบอกว่ายังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวขอดูสักหน่อยบางคนเนี่ยก็บอกว่าดูแล้วไม่อยากดูอีกบางคนก็บอกดูแล้วเนี่ยอยากดูอีกเพราะว่าเป็นละครที่ดีก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกๆคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาคลิปเนี้ยที่เป็นคลิปรีวิวที่ผมทำไว้นะครับเมื่อต้นปีนะหลังจากที่ละครเรื่องนี้เนี่ยออกอากาศไปในต้นปีผมก็ทำคลิปรีวิวใน EP แรกเลยปกติผมก็จะทำคลิปรีวิวเนี่ยในทุกๆเรื่องของละครบู๊ของทางช่อง7นี่แหละนะครับผมก็จะเอามาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ละครเนี่ยกล้าเอามารีรันอีกครั้งหนึ่งผมก็กล้าเอาคลิปรีวิวของผมเนี่ยมาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการดีเหมือนกันสำหรับคนที่ตัดสินใจว่าเอ้ยจะดูหรือไม่ดูดีนะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยเขาจะได้ตัดสินใจว่าควรจะดูหรือไม่ดูนะครับสำหรับคนที่เคยดูแล้วและยังไม่เคยดูคลิปรีวิวของผมก็สามารถดูได้เพื่อความบันเทิงนะครับแต่สำหรับคนที่ดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกลับนำมาพูดคุยกันใหม่แล้วกันนะฮะโอเคยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปครับ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องใหม่ที่เล่นไปแล้วนะครับผมนั่นคือเรื่องสารวัตรใหญ่นั่นเองนะครับโห EP แรกเปิดตัวมาเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบกระแสดีมากๆนะครับผมมีคำชมออกมาว่า แบบว่าดีมากๆเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องสารวัตรใหญ่เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบว่าพูดถึงการทำงานของตำรวจนะครับผมเปิดมุมมองของการทำงานของตำรวจจริงๆนะฮะมารีวิวกันสักหน่อยละกันเผื่อใครยังไม่ได้ดูแล้วแบบลังเลว่าจะดูหรือไม่ดูนะครับผมให้8คะแนนแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP แรกนะสำหรับ EP ต่อไปนี่มันจะพีคกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้คะแนนมันอาจจะเพิ่มมาอีกก็ได้แต่ผมส่วนมากผมจะรีวิวแค่ EP แรกนะครับว่าเป็นยังไงผมให้8คะแนนนะครับผมทำไมผมให้8คะแนนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะฮะก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับผมพี่เอสกระพงศ์เนี่ยประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาที่เล่นเป็นสามีภรรยากันนั่นเองพี่เอสเนี่ยมาเล่นเป็นสารวัตรนะครับผมที่ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นอยู่ฝ่ายปราบปรามยาเสพติดแต่ว่าถูกให้ย้ายมานะครับผมให้มาดูแลชุมชนนะครับที่แบบว่าเป็นชุมชนที่แบบมีแต่สิ่งผิดกฎหมายนะฮะในชุมชนนี้นะครับและแบบว่าการทำผิดกฎหมายเนี่ยมันดูโจ่งแจ้งเหลือเกินทั้งที่มีกฎหมายแล้วก็มีตำรวจอยู่แต่ว่าก็ไม่ถูกกวาดล้างไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าประเวณีเรื่องบ่อนเถื่อนนะครับผมเปิดอย่างโจ่งแจ้งเลยแล้วก็มีหลายที่ด้วยนะครับเรื่องการค้ายาเสพติดนะฮะของผู้มีอิทธิพลในละแวกนี้นะครับก็มีตำรวจอยู่นะแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาแบบบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งด้วยอิทธิพลที่มันแบบ แบบคับฟ้าของพวกฝ่ายตัวโกงนะครับมีตำรวจดีอยู่แต่ตำรวจดีเนี่ยก็ถูก ผู้บังคับบัญชาของตัวเองนั่นแหละที่เป็นพวกเดียวกันแล้วเหมือนก้มหัวให้กับผู้มีอิทธิพลยอมเพื่อผลประโยชน์แล้วก็แบบเพื่อความอยู่รอดอะไรเงี้ยตำรวจดีก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้นะครับสารวัตรใหญ่เนี่ยต้องเข้ามาเป็นสารวัตรคนใหม่เพราะสารวัตรคนเก่าก็เหมือนแบบจะเกษียณอายุไปนะฮะก็เลยแบบต้องมาดูแลนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงคะแนนที่ผมให้ก่อนดีกว่า8คะแนนเนี่ยผมให้ทำไมถึงให้8คะแนนอีก2คะแนนหายไปไหน1คะแนนที่ผมหักไปนะครับผมเนื่องจากที่แบบว่าผมว่าฉากคุยกันในบางฉากเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันอืดแล้วมันก็ยืดไปนิดนึงนะครับผมไม่รู้ดิความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าใครแบบจำแบบเอ้ยมันโอเคมันอะไรเงี้ยไม่รู้นะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าแบบมันคุยกันแบบรู้สึกแบบอยากให้ผ่านฉากคุยไปความรู้สึกของเราแบบมันคุยกันนานอยากให้ผ่านฉากคุยไปอยากให้แบบเข้าสู่ฉากบู๊เพราะว่าผมว่าฉากบู๊เนี่ยมัน work นะเรื่องนี้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าบู๊กันแบบมันน่ะของป๋าสั่งย่าสอนนะถ้าใครเคยดูละครบู๊ของเขามานะครับจะรู้ว่าฉากบู๊แต่ละฉากบางทีมันดูแบบอั้นๆไปนิดนึงดูแบบไม่ค่อยเต็มที่ไม่ว่าจะเทียบกับค่ายอื่นนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยบู๊แบบว่าดูอลังการขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าการตัดต่อที่ใช้เวลานานนะครับที่แบบว่าวาง teaser ไว้เป็นปีๆกว่าจะได้ดูกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากระบวนการการตัดต่อเขาแบบโอเคนะฮะแล้วก็ตัวนักแสดงเนี่ยโอเคด้วยผมว่าเรื่องนี้แบบโอเคนะฉากบู๊เนี่ยผมว่า work อยู่นะฮะดูอลังเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งคะแนนที่หักไปนะครับผมว่าคิดว่านักแสดงบางคนนะครับยังดูแบบเก่งๆนะยังดูแบบรู้สึกแบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไม่ค่อยแบบยังดูแบบเก่งๆนะฮะหมายถึงพวกนักแสดงที่แบบเล่นเป็นตำรวจหลายๆคนนะครับที่แบบเราไม่ค่อยได้เห็นเขาเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่แบบเขาไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบดูเก่งๆไปนะฮะพวกนักแสดงที่แบบว่าดูแปลกๆตานิดนึงอะไรอย่างงี้แต่พวกนักแสดงเก่าๆเราก็รู้ผลงานเขาอยู่แล้วแหละนะก็หักคะแนนตรงนี้ไปแล้วกันเพราะว่าดูแบบไม่รู้ดิผมดูแล้วผมรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะพี่เอสเล่นดีมากเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบนักแสดงคนที่มาเล่นเข้ากับพี่เอสอ่ะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะถ้าใครแบบไม่ได้คิดแบบผมก็ดูแบบเอ้ยโอเคแล้วก็ไม่ว่ากันอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมก็เลยหักไป2คะแนนครับแต่เรื่องบู๊เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเนื้อหาโอเคมากๆเลยนะฮะก็น่าติดตามนะน่าติดตามนะครับดีอ่ะมีหนังบู๊ให้เราดูตลอดนะครับผมมีให้ดูทุกวันเลยนะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ดีมากๆสำหรับเรื่องสารวัตรใหญ่ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะอ่ะ8เต็ม10นะครับใครดูแล้วก็เอามาแชร์ความรู้สึกกันหน่อยแล้วกันว่าคุณคิดแบบผมไหมหรือว่าคิดแตกต่างกันไปนะครับโอเคยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ